คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้เนาะค่ะ แอดก็จะมาตามตัวเลขแนวทางปู่วัดป่าอุดรให้กับ FC แฟนช่องเนาะค่ะ ซึ่งเนาะค่ะในมื้อนี้นะคะแอดบ่ได้เดินทางนะคะ ไปตามตัวเลขปู่วัดป่าอุดรอยู่ที่วัดนะคะ แต่แอดกับจะโทรเนาะค่ะโทรขอตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่นะคะวัดป่าอุดรเนาะค่ะมาฝาก FC แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะแอดก็ขอกำลังใจนะคะ คนละ1ไลค์1แชร์เนาะค่ะ และนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ยังบ่ทันได้กดติดตาม และกดกระดิ่งเนาะค่ะกับกดนะคะอย่าลืมกดเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ และก็จะบ่ได้พลาดคลิปตัวเลขแนวทางจากทางช่องเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็มาไปเบิ่งไปฟังนำกันนะคะ ว่าตัวเลขแนวทางในงวดวันที่ 16 กันยายน 2565 ที่จะถึงนี้นะคะ ปู่เพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่
มาจากเจริญพร
ค่ะว่าปู่ว่าคือบ่มาหาปู่แน่ ตีค่ะปู่
เนี่ย ปู่ก็ว่าอยู่เอาอันคือเห็นเขามาอยู่อันงวดตะกี้กับปันนี้คือยังไม่เห็นปู่ก็เลยโทษอันตามล่ะคือบ่มาเอาแน่ก็คือเขาสู่งวดซั่นดอก
ว่าส่วนทีมงานอยู่ว่าจะเข้าไปหาปู่อยู่ค่ะ แต่ว่าบัดนี้
อืม
รถค่ะรถล้อหน้ามันบวมก็เลยต้องรอเปลี่ยนยางรถก่อนค่ะย่านมันอันตรายเดินทางไกลเนาะค่ะปู่
อืม แม่นแม่นที่เรียนทั้งไกลอันตรายคือว่านั่นล่ะ
ค่ะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังโทรเอาก็ได้น้ำมันยังแพง
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> บ่เป็นหยัง
ถ้ามีโอกาสนะคะก็จะเข้าไปกราบนมัสการปู่อยู่ค่ะ
อืม คุณว่าให้รถเต็มร้อยยังค่อยมาก็ได้ดอก
ค่ะรถเต็มร้อยคนเต็มร้อยน้ำช่วงนี้เป็นเมื่อยๆเพลียๆพร้อมแล้วค่ะปู่
แม่นแม่น ก็เคยเป็นสายบุญสายเพื่อเป็นสายบุญให้ปู่อยู่เนาะก็จนว่ากุฏิก็จนว่าเฮ็ดแล้วเนาะ
ค่ะ
อืม
ปูกระเบื้องเสร็จหมดแล้วแม่นบ่ค่ะ ปูข้างล่าง
แม่นปู่เกี่ยวสองเลยรอบสองก็ มาเข้าวัง642นั่นเองก็เลย แล้วพอดีเลยเข้าสามตัวตรงๆ
642 594ก็ตรงๆแม่นบ่ค่ะปู่
อืม แม่น วังหาเก้าซี่นี่ก็ วังสิมาว่าที่เทโบสถ์นี่ล่ะมันท่วมมาท่วมเลขอันเขาเจ้าก็เลยบ่ได้เทซ้ำ
ค่ะ
มาท่วมเลขอันเขาเจ้าก็เลยบ่ปัจจัยก็บ่พอก็เลยบ่ทันเทก็เลยรอก่อนก็เลยว่าเอ้าให้แนวทางไปอีกหาเที่ยได้ก็ที่นั่นอยู่ที่สนอกตรงนี้จักเที่ยละเข้าอีกสนอกสามตัวสนอก
ค่ะค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะปู่
บาง บางที่นี่กันจับใส่สามตัวกับเขาได้เลขเพ่งปู่
งวดที่ผ่านมาบ่ค่ะ
แม่นก็เลยจับบอกแค่สองตัวหนึ่งที่จริงเพ่งได้สามก็เลยว่าสิว่า33ไปนะปันนี้ก็เลยว่าเอาจับบอก32ซะกันได้เข่าเต็มเต็มเลย32ปันว่าเอาสามตัวซะ
โอ้เลขเพ่งติค่ะปู่
เออเป็นเลขเพ่งเมื่อกี้นี่เขาเลขเพ่งเนี่ย
งวดที่ผ่านมาเขาเลขเพ่งเนาะค่ะ
เขาเลขเพ่ง
ค่ะ
เลขกันเป็นนิมิตฝันปู่ก็ทั้งล่างก็หลุดแต้มหนึ่งอันเลขกันที่อันจุดธูปน่ะ เป็น 82มันออก83เนาะ
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
แต่บัดนี้ปู่ก็เลยเพ่งได้เมื่อนั้นล่ะก็เลยเอาลงตัวเลขเลยเนาะ
ค่ะปู่
มีเสียงรบกวนบ่ล่ะเสียงรบกวนแน่บ่
มีหน่อยนึงว่าเป็นหยังดอกค่ะปู่
โอเคเอาอันปู่ก็เป็นเลขเพ่งแล้วมันมีอยู่553
เลขเพ่งเนาะค่ะ
เออเลขเพ่ง553แล้วก็เลขตัวทั้งหน้ามันบ่ชัดปานใดเลยว่าเอา653ไว้นำอีกตัวหนึง
53กับ653แม่นบ่ค่ะ
แม่น653กับ553
ค่ะ
บัดนี้อันปู่ได้ตามเลขเก่าวังหนึ่งหันเลขเก้าหนึ่งมันปู่ก็ฝันว่าเห็นพระพุทธรูปเพิ่นใหญ่ลงกันทั้งไตได้นะปู่ก็เลยตามเลขเก่าว่า91กับ61นั่นล่ะกลับหัวนำ
9161
เป็นเน้นล่างอันนี้
ไอ้9161เป็นเลขนิมิตฝันบ่ค่ะปู่
เป็นเลขนิมิตฝันเลยแต่งวดที่แล้วนั่นคือบ่ทันออกนะปู่แต่เขากันฝันได้หยังกันแต่เขากันปู่ว่าตามมันออกน้ำกลนจังซี่นะปู่ก็เลยตามเอาว่า 91กับ61นี่ตามเป็นเลขเก่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ9161เป็นเลขฝันงวดที่ผ่านมาก็เลยให้ตามเนาะค่ะ
แม่น ก็มีเลขขันน้ำมนต์อีกอันนึง
ค่ะ แล้วก็เลขขันน้ำมนต์
เลขขันน้ำมนต์ทั้งวัดเด้อทั้งวัดเพิ่นหมดคณะละงวดก่อนงวดสิฟ้างวดก่อนไปมันก็เข้า38นะ
ค่ะปู่
เออมันก็เข้าอยู่ก็เลยอันปู่ก็เลยเอามาลงอีกแต่ว่าปู่กันบ่แปลดอกแต่ว่าไอ้ทางอันช่องมันแปลออกเพิ่นก็เลยแปลว่า027กับ28
027กับ28เนาะค่ะ
เลขขันน้ำมนต์อันนี้ขันน้ำมนต์
ค่ะ
แต่ว่าเลขปู่ไปหนองคายเมื่อนั้นก็ญาติเสียก็มันก็ตัวเดียวกันกับเลขเพ่งกับก็สิบ่นั่นล่ะบ่เขียนลงก็ได้เพราะว่ามันเป็นตัว3553คือกันอยู่ไหม
อ๋อก็เป็นตัวเห็นเป็นตัวเดียวกันกับเลขที่เพ่งเลยเนาะค่ะ
เป็นเลขตัวเดียวกันแต่ว่าผู้น้องสาวบัดเห็นว่าเป็น225ว่านั่นเอ้าปู่ก็เลยจับบอกเป็น253เป็น3ตัว
ค่ะ เลขงานศพญาติแม่นบ่ค่ะ
แม่นเลขงานศพญาติเพิ่งไปหนองคาย
ค่ะ
ก็เลยจับเป็น3ตัวเป็น253
253ค่ะ
กันรอโค้งสุดท้ายอีกทีหนึงเด้อมื้อวันที่16ฮะเที่ยนั้นปู่นิมิตได้ก็ว่าเลขฝันปู่จะให้มื้อนั้นนะ
อ๋อจ้าเศร้าหวยเศร้ามือหวยออกเนาะค่ะ
แม่นเช้ามื้อหวยออกปู่จะให้7โมงเช้าปู่ก็คันแม่นมาบ่ได้ก็โทรเอากับปู่จะให้ทุกช่องละ
ค่ะปู
เพราะว่าโดยมากของปู่มันก็เป็นจังซั่นนะจะมื้อสุดท้ายจะแม่นยำจังซี่เลยนะ
ค่ะ
คืองวดกัน642มันก็มาให้มื้อสุดท้ายอย่างนี้โทรหากันยกแม่ละมานี่อันที่ได้เข้าเต็มๆมันน่ะ
ค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนาะค่ะ เพิ่นอาจสิมาย้ำให้เมื่อคืนนั่น
แม่น
คืนก่อนหวยออกเนาะค่ะ
แม่นแม่นเพิ่นจะมาย้ำขึ้นมือเลขจะออกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ปูถ่ายคลิปปูนให้พร FC ที่ตามปูเนี่ยค่ะ
เอาอันมีโชคมีหมานนำปู่สู่ๆทุกคนเด้อผู้ใดเห็นแล้วก็ได้ FC เห็นแล้วก็ได้ฮะเที่ยนั้นกับปู่ก็มีแนวเฮ็ดแนวสร้างแต่วัดนี่ล่ะปู่ก็ให้เป็นแนวทางไปอีกเพราะว่าก็จะพัดเข้าพรรษามาก็บ่ทันหลุดจากงวดดอกเข้าสู่งวดละ
ค่ะ
ก็ให้มีโชคมีหมานนำปู่สู่ผู้สู่คนได้เฮ็ดสร้างใส่วัดร่วมกันปู่จะเทค้อนกรีตอ้อมโบสถ์ละ
ค่ะปู
ได้เฮ็ดก็หน้าเที่ยมีโชคมีหมานได้เฮ็ดทำบุญร่วมกันเนาะ
ค่ะ
ให้มีโชคมีหมานนำปู่สู่ผู้สู่คนเด้อเห็นแล้วก็ได้เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เลยให้มีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนนะ
ค่ะปู
เพิ่นก็ที่เอมินทั้งหมดนั่นล่ะ
เจ้าค่ะ
น่าจะมีโชคมีหมานได้มาเฮ็ดทำบุญร่วมกันสร้างใส่วัดร่วมกันกับปู่
ค่ะปูกราบขอบพระคุณปูเนาะค่ะ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางให้กับ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยและแม่น้อยพารวยนะคะ ปูกราบนมัสการค่ะ
เอาทำนี่เนาะ เจริญพรเจริญพรมีโชคมีหมานนำปู่สู่สู่คนสู่คนเด้อ
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็นตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะ ตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมด2ขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดูใสขึ้นขาวขึ้นนะคะ กันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ FC เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะกาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะ ดื่มทุกวันเนาะค่ะ ขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้กินกาแฟนะคะ แอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะ ต้องได้กินกาแฟ แอดก็กินตัวนี้นะคะ จะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะ อยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะ นี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ